ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันเช่นเคยนะคะกับดิฉัน CHAMNONG CHUNNIM ค่ะวันนี้ก็ได้เห็นแดดหน่อยเนาะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนนะคะจังหวัดพังงาค่ะไม่แพ้ระนองนะคะขอบอก ค่ะวันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักพืชผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งค่ะก็อยากจะบอกแต่คิดว่าเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะก็อยู่หลังบ้านทุกอย่างนี้จะอยู่หลังบ้านหมดเลยค่ะเดี๋ยวติดตามชมพร้อมกันนะคะค่ะก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีที่อยู่ด้านหน้าเป็น ผักกูดค่ะ ก็อยู่ใน ตระกูลของเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะก็ดูนะคะ ลักษณะของใบก็อย่างที่เห็นอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายนะคะก็ดูภาพประกอบไปได้เลยก็เป็น ผักกูดที่อยู่หลังบ้าน เราไม่ได้ค่ะก็ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยค่ะใบก็จะออกสีเขียวอ่อนนะแต่ถ้าแก่จัดสีก็จะสีเขียวอันนี้สีเขียวเราสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูไม่ใช่ว่าเป็นผักกูดผัดกะปินะคะหรือผักกูดเคยบ้านเราแกงกะทิปลาย่างผักกูด ลวกจิ้มกับน้ำพริกหรือกินกับขนมจีนยำผักกูดหลากหลายเมนูทีเดียวนะคะซึ่งสรรพคุณของผักกูดค่ะก็มีเหมือนกันผักทุกชนิดนะคะจะมีสรรพคุณทางยาแล้วก็สามารถนำมารับประทานได้ค่ะซึ่งดิฉันก็ได้ค้นคว้าเพิ่มเติมมาจากทาง อินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ผักกูดจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระผักกูดจะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กเบต้าแคโรทีนสูงใบผักกูดนำมาต้มเป็นน้ำดื่มจะช่วย แก้ไข้ตัวร้อนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะซึ่งก็จะใช้ส่วนใบจะช่วยในเรื่องของโลหิตจางความดันโลหิตสูงป้องกันเลือดออกตามไรฟันทุกอย่างก็จะอยู่ที่ใบหมดเลยและเป็นผักที่มีเส้นใยสูงมากจึงช่วยในระบบถ่ายได้ดีทีเดียวนะคะต้นผักกูดก็สามารถใช้เป็นดัชนีเพื่อใช้วัดชี้วัดในความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อม ถ้าหากบริเวณไหนอากาศไม่ดี ดินไม่ดีดินมีสารเคมี ผักกูดก็จะไม่ขึ้นในบริเวณนั้นนะคะ ก็อย่างที่บ้านเราก็จะไม่ใช้สารเคมีนะคะจะใช้วิธีการ ตัดหญ้าอย่างเดียวสรุปก็คือผักกูดจะชอบดินดีดินที่ไม่มีสารเคมีการขยายพันธุ์นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็อย่างดิฉันก็นำไปปลูกอยู่ใน แปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ค่ะเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูกันเลยนะคะว่าเราขยายพันธุ์แบบไหน ค่ะดิฉันก็จะถอนนะคะก็จะถอนยากสักนิดหนึ่งหรือถ้าหากว่าเราไม่อยากให้ รากช้ำเราก็ใช้ใช้จอบใช้เสียมขุดคุ้ยเอา ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ดิฉันนำผักกูดมาขยายพันธุ์อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ เก็บจากแปลงที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ค่ะก็มา กัน สองคนหลานยายหลานก็จะเล่นไปยายก็จะปลูกผักนะคะค่ะพืชผักทุกชนิดนะคะมีทั้ง โทษและประโยชน์ในเวลาเดียวกันฉะนั้น ก่อนที่เรานำมาปรุงอาหารนำมารับประทานเราก็จะต้องอศึกษาให้ละเอียดก่อนนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็คงจะต้องขอจบลงเพียงแค่นี้ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ